มาพี่น้องมากินตำข้าวปุ้นนำกัน สภาพหน้าตายุ่งเหยิงขนาดเลิกงานแล้วกับเมื่อยนะแต่ว่าก็จำใจพี่น้องเอ้ยแม่กับข้าวกับน้ำไว้กินมื้ออื่นมื้อฮื้อต้มกุ้งมื้อนี้นะอืมแต่ตัวใหญ่ๆ คนขยันนี่อยู่ไสมันขยันอยู่ไสมันก็ขยันพี่น้องเอ้ย <laughs> ขยันเมื่อยขนาดแต่ว่าก็ขยัน มา กินนำกัน เก็บผักเก่ามากิน เก่าแก่ขนาดใดเก่าขนาดเก่าคักเขาแน่ เลิกงาน ไปแปดโมงเช้าเลิกบ่ายสามนั่งรถเมล์ไป ถ้าว่าไกลบ่เจ็ดแปดนาทีนี่แหละบ่ได้ไกล เลิกงานมาฮอดบ่ายสามแล้วก็มื้อนี้กับเฮ็ดหันเฮ็ดนี่ไว้ซะ แล้วก็จีไปเข้างานบ่ายสองทุ่มเลิกก็สี่ห้าทุ่มนี่แหละพี่น้องก็บ่หลายชั่วโมงปานใดกินข้าวแล้วไดอยู่บ่อนเฮ็ดเวียกแต่ว่าก็คือว่าแล้วเนาะมื้อเช้าก็บ่ได้กิน กินอาหารฝรั่งจักสิไว้ใส่เนาะต้มกอกต้มกุ้ง อันเฮ็ดปิ้งหมอกปิ้งเนื้อหมูไว้พี่น้อง มาดึกมาดื่นมันจิบ่ได้เมื่อย เมื่อยขนาดใดเมื่อคืนนี้ก็บ่กินฮอดข้าวผักสลัดตัวใหม่ก็มีนะแต่ว่าจะกินตัวเก่านี่ก่อนถ้าบ่กินก็จิทิ่ม เผ็ดขนาดกุ้งนี่สดหลายสดจนแบบว่าแกะยากต้มเอาโดนแล้วได้นี่แหละเฮ็ดเวียกก็บ่ค่อยเมื่อยพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้เก็บหยังล้างมีแผนกล้าง ประมาณว่าหัวหน้าบอกเอาปลามาหานั้นโตหานี้โตสินะใส่ถาดใส่ถาดแล้วก็เอาอันน้ำมันที่กระเจ้าเกี่ยวกับอัน กระเทียมหั้นนะพี่น้อง แล้วก็เทเทหลังจากนั้นก็เอาเข้าเตามื้อหนึ่งหลายร้อยโลพี่น้องเอ้ยแต่ถามว่าเมื่อยก็บ่ได้เมื่อยปานใดดอกเนาะแต่มันมันเจ็บตีน เพราะว่าหยังเกิบเขาเจ้าค่อนข้างจะแบบว่าแข็งพี่น้องแล้วมีเกิบให้มีเกิบมีเสื้อผงเสื้อผ้าให้ การแบบว่าเวลาเขาล้มแข้งขาเขาที่บ่ได้หักประมาณนั้นอยากกินปิ้งกุ้งเลยมื้อหน้าก่อนเมื่อคืนนี้เมื่อยหลายเข้าก็บ่กินเอานอนนำลูก ลูกกะท่าท่าบอกว่านอนแต่หัวค่ำอาบน้ำแล้วจะได้มานั่งกินข้าวไปนอนนำลูกลูกก็ให้อาบน้ำบัดนี้โอ้ยพ่อบ่อาบน้ำให้สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มปาไปจนตีหนึ่งหลับเลยบ่นอนบ่กินข้าวเลยบ่ตื่นมากินฮอดข้าวแซ่บขนาดพี่น้องเลยกินแล้วก็ที่หกโมงละเข้างานสองทุ่มพุ่นละ หยุดแต่มื้อเดียว <laughs> บ่แม่นมื้อเดียวซ้ำนะ คืนเดียว หยุดตั้งแต่มื้อวันอันศุกร์ตอนเย็น วันศุกร์หั้นไปเฮ็ดงานมาแล้วก็บ่ได้ไปต่อว่าซะจ้ะเพราะว่าจันทร์ฮอดวันพฤหัสหั้นเลิกงานจากโรงพยาบาลแล้วก็สิไปมหาวิทยาลัยต่อ แต่ว่าวันศุกร์เขาเจ้าอันหยุดให้ เพราะว่าวันเสาร์ตอนเช้าหั้นนะก็ต้องได้ไปเฮ็ดงานเฮ็ดกับข้าวให้นักเรียนตอนเช้าเฮ็ดแล้วก็วางไว้เลยเดะทอดคงทอดไข่เฮ็ดแบบบุฟเฟ่ต์นะพี่น้องวางใส่ถาดความร้อนแล้วก็บ่อนวางมันสิเหม็นความร้อนแล้วก็เปิดไฟให้นักเรียนมาตักกิน เก็บล้างแค่นั้นล่ะมันมันเนาะแซ่บอีกสองตัวก็พอแล้วล่ะเผ็ดมักดูดข้าวมันพี่น้องหัวยังบ่มักทอดข้าวมันเด้อ กินยามใดแซ่บยามนั้นห้ามานี่โอ้เผ็ดคำสุดท้ายแล้วบ่ไหวแล้วพี่น้องเผ็ดเอาไปทางแซ่บให้กว้างแล้วไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบาย.